โอ้ยบ่ายหนึ่งแล้ว บ่ายหนึ่งแล้วเขาจอร์เจียแต่โดนแล้วล่ะวะนี่ฮอดเมืองหลวงเขาแล้ว
And I
ยายทายเอาลูกหลานกัน ใส่บักลากูก็ฮู้ฮู้ กูนะอีพ่อกูนะ โอ้เลยนั่งตุ้มบุ่มอยู่
ไฟฟ้าไม่เคยมีแบบนี้เลยตอนเด็กๆนะไฟฟ้า
ใส่ละซุ่มนั่น
เกิดไหมไฟฟ้าไม่เคยเป็น
เอ้ ยอีฝรั่งหน่อยอันนี้ซุ่มนั่นซุ่มนั่งนั่งทั้งหลัง เออได้รถ
ใส่แว่นไหม
อืม อืม
มันยิ้มหวานเนี่ยมันยิ้มหวาน
ฮอดจอร์เจียแล้วในเมืองนี่เมืองหลวงเขาบ่
อืม
เมืองหลวงเขาเอิ้นเมืองเอียงล่ะ
แอตแลนตา
โอแอตแลนตา
ซอเว
There's a real famous
เมืองแอตแลนตาพะนะ
เท้า
diner up here. I think it's called Victory Diner.
What's it?
It's been here for a long time.
อัน
The city kind of grew around it, but it's still there.
ก็ สิพัก อยู่จอร์เจียก่อนสิเซาอยู่จอร์เจียนี่ใกล้สิฮอดแล้วไปโรงแรมแล้วนะ
It's right on the side.
โอ้
อีกจักชั่วโมง
30 นาที
ไป <laughs> สิฮอดง่ายแท้
Yeah, I'm gonna show.
เหลืออีก 30 นาทีก็สิฮอดโรงแรมพะนะสิพักอยู่หั้นก่อนให้เด็กน้อยมื้อนี้เล่นน้ำก่อน เล่นน้ำอยู่หั้นโอ้ก็สิมีแรงแล้วบ่ได้รีบได้เร่ง ประตูนี่ขับรถเก่งแท้ว่ะแต่ดึกๆบ่ให้ไผช่วย อยากนอนก็บ่อยากนอน
Varsity Diner, that's what it's called.
อ๋อ
Daddy,
อยากนอนก็บ่อยากนอ
Daddy,
น บักหลากูก็ฮู้เพราะบัก
Daddy.
What?
หลากู
Can you turn on back the Wi-Fi, please?
No.
น้อยเอ้ย
Why?
เฮ้ยแต่บ่รู้เนี่ยมันฮู้หลาย
Why?
เพิ่นน่ะ <laughs> กินนมก็บ่เบิดเพราะ เท่าใด
Daddy, why?
He driving.
เออแม่จื่อได้อยู่หม้องนี้ตึกร้านเขา เมืองแอตแลนตาพะนะ
Oh, that's the
จอร์เจีย
Olympic, right? They used to have Olympic.
Yeah. They had the Olympics here in like
What?
96, I think.
รัฐจอร์เจียสิไปอัน ฟลอริดาได้นอนนี่ก่อนคืนหนึ่ง
โทรศัพท์ใคร
There it is.
อีก3 ชั่วโมงว่าซั่นสิฮอดหม้องอี
See it?
Yeah.
ไล่เลี้ยงอยู่
Crowne Plaza?
Huh?
What you ask me?
I said, do you see it?
ไอ้เขา หม้องอีไล่เลี้ยง
What should I see? I see many things.
อยู่
V. The grill I told you about.
Where is, oh, the restaurant?
Yeah. It's like this is the university here,
Uh-huh.
Georgia Tech, and
ร้านเขาเจ้า
that was there before the expressway was here.
Oh, it's still there. They must be rich then.
เอ้ยใส่ก็คือ
Yeah.
กันเบิดละ
By the
ตึกรามบ้านช่อง
university. คือกันบัด
เป็นชั้นอยู่กรุงเทพก็คือกัน อยู่ไสก็คือกัน
ยายผัดตะเกียนโอ้บ่อยากกลับไปอยู่เมืองไทยแล้ว
เด้
ว่านั่นเพิ่นไปมื้อนี้อยากกลับมาอยู่เมืองไทยอยากไปว่ายาย
There's a round, see the Westin?
Yeah, Western.
Big round hotel. That's probably an elevator going up there along the side.
ที่แรกเพิ่น ตื่น เต้นติ เพิ่นตื่นเต้นกับเมืองนอกบ่ เออ มันไปมันมาก็ได้คันอยู่ดีมีแรง
กี้เพิ่นว่าเคยไป
มันไปมันมาได้เงิน
ว่าอยากรวยมีคนหาเงินแล้วให้ไปนั่งงานไปอยู่ไปกินเมืองไทย
อืมไผ
ไปอยู่โรงแรมเดี๋ยวนี้เพิ่น มีเงิน
อ่า
ก็เลยได้ไปอยู่โรงแรมก็เลยมีว่าอึดแนวอยู่แนวกิน
อ่า
สำบาย
I know that's what app she has.
ก็เลยอัน นั้น ก็เลยว่ามันหร
That's what app she has.
ู โรงแรมอยู่พัทยาใส่ก็
โอ้ย
Dude, that's what
อยู่โรงแรมก็เสียเงินหรือบ่เฮ็ดบ่แพง
เสียเงินนั่นล่ะก็คืนละ7,000
โอ้ย
I know, but like that's what she did.
5,000 7,000 พู้นล่ะ นี่หลานเพิ่นเลยบอกว่าถ้าเจ้าสิมาเช่าโรงแรมเจ้าเช่า
เออ
เป็นเดือนโลดถ้าสิไปอยู่โรงแรมเป็นคอนโดบักหรูหรูหนึ่งแค่25,000
เดือนหนึ่งน่ะ
อยู่ อั่นพัทยาหั้นน่ะ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง25,000เจ้าอยากมายามใดก็ได้เจ้าจะมาเช่าเป็นมื้อมันแพง เป็นมื้อ
เอาเฮาเช่า เดือนเดียวก็ได้
This expressway goes underneath a hotel.
ตินางเฮาเช่าเดือนเดียวก็ได้
เออเออเช่าเดือนเดียว
Daddy, Daddy,
เอาเช่าเดือนเดียว
What?
can you turn on back the Wi-Fi, please?
ก็หรูหรู หนึ่ง คอนโดมิเนียมหั้นน่ะเขาไว้ให้คนเช่าให้พวกนักท่องเที่ยวเช่า
Daddy,
เช่าใส่กันอันตรายเห็นบ่ฆ่ากันนั่นเอา
Daddy,
พวกจีน เอาบักนั้นขึ้นรถ
Daddy.
ว่าอยากไปพาไปเที่ยวพัทยาว่ามาเช่า
Stop ก่อนเด้อ อีก30นาทีก็ฮอดบ้านแล้วก็ฮอด โรงแรม